นี่ครับเป็นแปลงที่ผมเตรียมไว้ เฮ็ด สวนแบบเกษตรผสมผสานครับ ผมรอรถไถ มาเฮ็ดคันให้ที่นี่ ที่ของเขามันหน่อยเพิ่นติดงานเพิ่นก็เลยบ่มาเฮ็ดให้ครับตั้งแต่ก่อนปีใหม่ครับตั้งแต่ก่อนปี66ครับ แล้วที่นี่ผมก็เลยตัดสินใจปลูกเลยครับตรงนี้เป็นที่นาเก่าครับมันก็อาจจะมีน้ำท่วมครับ ผมก็เลยที่ปลูกแบบขุดหลุมตื้นๆครับ แล้วก็ ขุดคันถมเอาครับ ด้วยจอบครับ ตามมึงครับในร่องสวนก็ที่เป็น ขุด คลองใส่ไก่ครับเลี้ยงปลาครับ นี่ EP 3แล้วครับเนี่ย ที่ว่าเว้นระยะเพราะว่าล้อรถครับรถเพิ่นบ่มาเฮ็ดให้จักเที่ยครับ ผมก็เลยตัดสินใจปลูกเลยครับเพราะว่าผมซื้อต้นไม้มาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ จนปีนี้เขายังบ่มาเฮ็ดให้ผมครับ เอาซี่เลยครับลุยเลยครับรอเบิ่ง EP หน้าครับผมปลูกเสร็จ ผมที่ ถ่ายให้เบิ่งครับว่าผมปลูกหยังไปเนี่ยแล้วก็มีโครงการว่าจะปลูกหยังไงก็ติดตามกันยาวๆนะครับ สำนี้ครับ